เรื่องของสภาพภูมิอากาศนะครับแน่นอนว่าเรื่องของฝนฟ้าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรารายงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าดูจากภาพรวมนะครับฝนก็จะอยู่ในพื้นที่ปลายด้ามขวานแม้จะไม่มีแถบสีเหลืองแต่ว่าฝนทั้งสองฝั่งถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ไล่ไปตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปถึงสุดปลายด้ามขวานเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันส่วนภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว
ค่ะ เย็นถึงหนาวใช่ค่ะ กับมีหมอกในตอนเช้า
นะครับ
มีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ
เออ จริงๆกรมอุตุน่าจะรายงานเพิ่มเติมด้วยนะกรมอุตุนะ
ค่ะ
ว่าอากาศเย็นถึงหนาวนะครับมีหมอกในตอนกลางวัน
<laughs> อืม
แล้วฟ้าหลัวด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า บอกด้วยนะครับกรมอุตุ อืมจริงๆควรจะบอกด้วยนะ
<laughs> ค่ะ เพราะว่าคนจะได้เฝ้าระวังกันว่าวันนี้เนี่ยค่าฝุ่นเป็นอย่างไร แล้วก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างไรบ้างก่อนออกจากบ้าน
ก็ย่ำแย่เหมือนเดิม
ใช่
ได้แรงกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูจากอุณหภูมิไล่ภาพถัดไปเนี่ยภาคเหนือตอนบนเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดนี่อยู่ที่สิบห้าองศานะ
อืม
วันที่ห้าเนี่ยสิบห้าองศาวันนี้สิบหกองศาเพราะงั้นอุณหภูมิภาคเหนือตอนบนเนี่ยสิบห้า
ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ดนะครับสูงสุดก็สามสิบเจ็ดช่วงกลางวันนะนะอากาศร้อนนะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเช้ากลางคืนนี่ยังหนาวอยู่เลยนะครับ ส่วนอีสาน ตอนบนนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนี่สิบสองนะ
โอ้โห
วันนี้สิบสามวันนี้สามมีนาคมอุณหภูมิต่ำสุดสิบสององศาเซลเซียส วันพรุ่งนี้สิบสามมะรืนวันที่ห้า
ค่ะ
สิบสามวันที่หกมีนาคมสิบสี่วันที่เจ็ด สิบสี่วันที่แปด สิบห้าวันที่เก้า สิบเจ็ดค่อยๆปรับขึ้นเรื่อยๆวันนี้สิบสองครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ อืม ก็อุณหภูมิถือว่าต่ำสุดในรอบสัปดาห์ก็ว่าได้
อุณหภูมิต่ำสุดดูเหมือนจะดูดีนะครับแต่ว่าค่า
นะคะ แต่
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยไล่ภาพจากข้างล่างขึ้นมาก่อนครับทีมงานครับภาพแผนที่ประเทศไทยในเช้าวันนี้นะครับ
อืม
เอ่อก็ดูภาพแผนที่ก็สีแดงสี
ส้ม
เหลืองสีส้มเนาะสีส้มนะ
สีส้ม ค่ะ
ค่าฝุ่นเนี่ยต่ำสุดนี่ห้าสิบหกไมโครกรัมสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดลดลงไปจากเมื่อวานที่สองร้อยกว่าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าดูสีถัดไปของภาคเหนือนะครับ เป็นส้มสีแดงอะครับเป็นแอปเปิลนะครับ
อืม อืม
นะฮะ
ก็แดงเถือกเลยนะ เหมือนจะ
แดงเถือกเลยครับ
เหมือนจะเยอะกว่าเมื่อวานนะพี่ถนอม
เอ่อเมื่อวานดีเมื่อกว่าเมื่อวานแย่กว่า
แย่กว่าแต่ว่าพื้นที่
ถ้าดูถ้าดูถ้าดูจาก
ปริมาณ ค่าฝุ่น
ค่าฝุ่นที่สูงสุดนะเมื่อวานมันสองร้อยกว่าใช่ไหม
ใช่
วันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดอยู่ที่สุโขทัยซึ่งเมื่อวานเนี่ยสองร้อยกว่าที่สุโขทัย
ค่ะ
วันนี้ลดลงไปนิดนึง
ค่ะ
เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดก็อยู่ที่พิษณุโลกก็คือสองจุดเดิมเมื่อวานก็ยังย่ำแย่เหมือนเดิม
ค่ะ แต่เหมือนพื้นที่มันดูกระจายเยอะ เยอะ เยอะกว่าเดิมยังไงไม่รู้นะ
ใช่ แล้วก็ร้อยกว่านะร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยห้าสิบห้าร้อยสี่สิบเก้าร้อยสิบแปดร้อยสิบแปด
ค่ะ
นะครับร้อยสิบสามร้อยยี่สิบสามร้อยสิบเก้าร้อยสิบหกร้อยสอง โอ้โหเยอะเลยคือถ้าบอกฝนบอกวันนี้มันแย่กว่าก็ใช่นะ
มันเหมือนพื้นที่กระจายอะค่ะ
คือคือถ้าเราบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีสูงสุดอยู่ที่สองร้อยกว่าใช่ไหมที่ที่สุโขทัย
เนาะ สองร้อยกว่าใช่ ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็ลดหลั่นลงมา
ใช่ค่ะ
วันนี้มันสูงสุดเนี่ยร้อย
เจ็ดสิบแปด
ร้อยเจ็ดสิบแปดแต่ที่เหลือเนี่ยมันร้อยกว่าหมดเลยอะ
ค่ะ คือร้อยอัพแหละ
เออ
ขึ้นแตะร้อยอัพอะเนาะ
นะ
มีพื้นที่ต่ำกว่าร้อยก็คือไม่มากเก้าสิบหก เก้าสิบสี่อยู่แค่สองพื้นที่เท่านั้น
ครับ
คืออำเภออำเภออำเภอเมือง นะคะ เก้าสิบหกส่วนอำเภอแม่เสรียงเก้าสิบสี่แม่ฮ่องสอน
ครับ
นอกนั้นร้อยกว่าหมดเลย
อ่าทีนี้มาดูกรุงเทพหน่อยนะครับกรุงเทพ
ค่ะ
กรุงเทพภาพแผนที่กรุงเทพมหานครวันนี้ก็มีสีเขียวอยู่ สี่ห้า จุดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีเหลือง นะสีส้มก็ดูดีขึ้นมานิดหนึ่งในกทมนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็รู้สึกได้ว่า ได้รับผลกระทบไหมฝนรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะช่วงเช้าๆฝนพาลูกออกมาเดินข้างนอกรู้สึกขมุกขมัวนิดหน่อยก็ก็ก็กังวลเหมือนกันนะ
รู้สึกนะ อืม ไอ้ขมุกขมัวใช่แต่ว่ารู้สึกจากการสูดดมหายใจไหม
ไม่ได้ หายใจด้วยรู้สึกขัดขัดแล้วก็อย่างที่บอกว่าคอเนี่ยก็คือเหมือนกลืนน้ำลายไม่คล่องอ่ะ
นะ เออใช่
มันจะฝืดๆนิดนึงอ่ะ
ครับจะขาก็ไม่ออกนะคือมันติดเออเสียงหาย
อืมแล้วพูดแล้วเหมือนเสียงหายหาย เสียงหายหายใช่
คุณผู้ชมเป็นไหมครับนะเป็นยังไงบอกกันมาหน่อยเนาะ
ค่ะ ใช
คุยกัน่นะครับคุยกันว่าเป็นไหมรู้สึกไหมถ้าอยู่ในพื้นที่อากาศแบบนี้ไหมเพราะเริ่มจะมีคนตั้งคำถามว่าไม่ทำอะไรกันเลยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะค่ะอืม
นะ
ค่ะ
ปล่อยให้เป็นปัญหาแบบนี้เหรอครับ
ใช่
คือ เอ่อ
คือ
ดูภาพตัดไปหน่อยแล้วกันนะ
<laughs> คือมันเป็นมานานนะมาพักหนึ่งแล้ว
ให้ดูภาพตัดไปนิดหนึ่งแล้วกันนะภาพที่ว่าสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
ยิ่งแย่เลยนะฝนดูสิ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ